ถ้าเราพูดถึงประเทศออสเตรเลียเนี่ย หรือเมืองซิดนีย์อย่างแรกเลยที่ต้องคิดถึงคือ Opera House แต่ว่ามันยังมีอีกที่หนึ่งนะครับผมที่มันใกล้ Opera House มาก แล้วสวยงามไม่แพ้กันเลย มันจะคือที่ไหน เราไปดูกัน
Station is Fairfield.
I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me.
วันนี้ก็กลับมาเจอผม PaTI TaN กันอีกแล้วนะครับ ก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับผมที่ผมบอกว่ามันมีอีกสถานที่หนึ่งนะ ที่อยู่ใกล้ซิดนีย์ Opera House มาก แล้วก็ไม่ได้ไกลกันมากนะ นั่นก็คือสะพานนั่นเองนะครับผมก็มันเป็นเหมือนแบบสะพานข้ามนะครับสะพานเชื่อมระหว่างทาง north กับทาง south นะ ที่สะพานนั้นนะถ้าเวลาใครขับรถเข้าออกนะครับ จะต้องเสียค่าผ่านทางนะครับผมไม่ธรรมดานะสะพานนั้นนะมีประวัติค่อนข้างเยอะมากๆ เป็นเหมือนสะพานหลักๆของเมืองซิดนีย์เลยครับผม ใครที่ชอบบรรยากาศแบบ cool ๆนะฮะ ผมแนะนำมา The Rock นะ พวกอพาร์ตเมนต์แล้วก็สภาพของร้านอาหารต่างๆ มันจะค่อนข้าง cool มากๆเลยนะครับ เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของซิดนีย์ส่วนมากตึกที่อยู่ที่ The Rock เนี่ยจะเป็นตึกที่สร้างมาแบบนานมากๆ ตัวอย่างของ hotel ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ hotel ตัวนี้นะฮะถูกสร้างเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะฮะดูดิ อันนี้คือบรรยากาศ The Rock นะครับ เวลาเราเดินมาเนี่ยก็จะมีแบบเป็นดนตรีมีร้านอาหารแล้วก็ปกติแล้วบางวันอ่ะ มันจะมีเป็นพวก market พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ก็มีแต่ร้านอาหารแล้วก็มีดนตรีนะครับผม ผมต้องหาทางที่จะขึ้นไปสะพานก่อนนะ แต่ดนตรีด้านหลังนี้หนุกมาก ผมคิดว่าน่าจะตรงนี้นะ น่าจะต้องขึ้นไปตรงนี้ ต้องเดินขึ้นไปตรงนี้นะ ผมคิดว่า เดี๋ยวเราไปดูกัน มันจะใช่หรือเปล่านะจำไม่ได้อ่ะ โอเคครับ ผมเจอแล้วนะ ถ้าตอนเรามาจาก Circular Quay ใช่ไหมครับ โอ้โหผ้าลมแรง ขอห้อยอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเราเดินทางมาจาก Circular Quay ใช่ไหมฮะ ให้เราลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ปะแล้วเดินตลอดทางมาทางซ้ายมือ แล้วมันจะมี The Rock อยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับ พอถึง The Rock ปุ๊บ ให้เราเลี้ยวขึ้นมา เดินขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอป้ายว่า มันจะเขียนว่า Harbour Bridge อันนี้
Okay.
ป้ายมันให้เราเลี้ยวขวาใช่ไหม ก็คือนี่เราเดินขึ้นมาจากทางนี้ ทางมันก็จะเป็นเหมือนเนี่ยอุโมงค์ตรงนี้นี่นะฮะแล้วมันก็จะมีทางขึ้นนี่ขึ้นไปกันดีกว่าครับผมขอเดินก่อนนะฮะเหนื่อย <laughs> โอเค ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่แล้วเขาก็บอกว่า Harbour Bridge Stairs ต้องเยื้องไปทางนู้นงั้นแสดงว่าอยู่ตรงนู่นนู่นแน่เลยตรงนู้นแน่เลยผมคิดว่าต้องขึ้นไปนี่นะ มันจะมีทางเดินจุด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 ขึ้นไปบนนู้น ประมาณนี้พาเราไปดูกันจำไว้เลยนะครับว่าทุกๆที่นะฮะที่มันสวยงาม ถ้าเราอยากได้ภาพสวยๆหรือว่าบรรยากาศดีๆเนี่ยมันไม่มีที่ไหนครับที่เดินทางง่ายผมบอกเลยทุกที่แม่งเหนื่อยหมดโอเค เฮ้ยตรงนี้มันคือตรงไหนวะจริงๆจริงๆเราควรจะไปทางนู้นนะเพื่อที่จะไปขึ้นสะพานควรจะไปทางนี้นะ แต่ว่า ขอลองไปทางนี้ก่อน โอ้โหสวยสวยสวย ถ่ายตรงนี้สวยมาก จริง สวยสวยสวย จริงๆแล้วซิดนีย์นี้นะครับ ถ้าเดินทางโดยรถโดยสารหรือว่า Uber มันก็สวยนะครับหลายๆที่แต่ว่า มันยังไม่แบบ โอ้โหเคยปะ ถ้าอยากให้โอ้โหเลยเนี่ย เราต้องเดินนะครับถ้าอยากมาซิดนีย์แล้วอยากได้ภาพสวยๆนะรองเท้าผ้าใบนะครับต้องเตรียมไว้เลยรองเท้าผ้าใบที่มันเดินนานชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เจ็บเท้าอะไรมากอ่ะบอกเลยว่าสะพานนี้ สวยมากๆครับผม ถ่ายเห็น Opera House ในอีกมุมมองนึงนะ ที่เราไม่เคยเห็น
Sound, it's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough.
นี่คือที่ที่ผมอยากจะพามานะครับ เนี่ย สวยปะ สวยเลย อย่างที่ผมถ่ายอินเสิร์ตให้ดูอย่างนี้ไงสวยเลย ตรงนี้ก็เป็นเหมือนห้องพักนะครับผม มีที่อาบแดดมีทางเดิน สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นที่ที่รถเขาวิ่งนะฮะ อันนี้คือทางที่ผมอยู่นะ คือทางศูนย์กลางจะไปทาง south นะครับถ้าใครจะไปทาง north นะฮะก็ต้องผ่านสะพานนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถนะฮะที่นี่เขาจะบังคับให้สมัคร เครื่องจ่ายค่าผ่านทางเลยนะครับรถทุกๆคันจะต้องมีนะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็จะต้องจ่ายแพงกว่าปกตินะผมยกตัวอย่างให้ฟังคือรถเนี่ย เวลาเราขับไปไหนมาไหนอะที่นี่นะฮะที่ซิดนีย์เนี่ยจะมีค่าผ่านทางเกือบทุกที่เลยนะครับผมเวลาเราจะไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยจะต้องเสียค่าผ่านทางหมดเลยที่นี่นะฮะเขาเรียกว่า e-toll เวลาขับผ่านมันก็จะมีเสียงออกมาว่าปี๊บก็คือเราจ่ายแล้วประมาณนั้น เราก็สามารถเอาเงินเนี่ย top up ไปในเครื่องนั้นได้เลย มันก็จะหักอัตโนมัติเลยครับผม เราก็สามารถเช็คผ่านในแอป eToll ได้นะครับผม ทุกอย่างมันเป็นเทคโนโลยีหมดเลย การใช้ชีวิต การเดินทางอะไรต่างๆ ง่ายแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับผม เรื่องค่าผ่านทางนะฮะ โดยปกติแล้วถ้าเราไม่มีเครื่องอ่ะ เราจะต้องจ่ายเต็ม ถ้าสมมุติทางที่เราไปอะฮะ มันมี สาม จุด จุดละ สิบ ดอลเราโดน สามสิบ ใช่ปะแต่ถ้าเรามี eToll อ่ะ เราจ่ายแค่จุดละ ห้า ดอลหรือพูดกันง่ายๆ คือครึ่งราคานั่นเองนะครับผม มีป้ายบอกด้วยนะครับว่าห้ามปีน twenty-four hours every day นะครับผม ถ้าใครปีนนะฮะ warning นะฮะ อย่าปีน ถ้าปีนเนี่ยจะโดนค่าปรับสูงสุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับผม อันนี้ตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วนะกฎนี้ โอ้โห มันเคยมีข่าวนะครับว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีนี้แหละนะ มันก็เลยมีกฎออกมา ว่าเคยมีคนนะฮะ มากระโดดน้ำที่ Harbour Bridge นี้ด้วย แบบเนี่ยปีนขึ้นไปบนนี้ใช่ปะก็คือจุดที่ผมถ่ายให้ดูนะ ก็คือปีนขึ้นไป แล้วก็กระโดดลงตรงน้ำอย่างเงี้ยตุ้มเนี่ยโดดลงเนี่ย โอ้โห ก็จะเห็นวิวอย่างนี้เป็นไง สวยไหม นี่เลย ตรงนู้น คือ station ถ้าเราเดินลงมาใช่ไหม ถ้าเราเดินลงมาแล้วเราอยากไป Opera House เราเลี้ยวขวา มันก็จะไปอย่างนี้ นี่มันก็จะเจอ Opera House อย่างนี้ ถ้าเราอยากมานี่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็มาทางเนี่ย เห็นตึกสีน้ำตาลไหมตึกสีน้ำตาลนั้นคือ The Rock นะครับผมเนี่ย บริเวณนั้นคือ The Rock แล้วเราก็เดินขึ้นมา ขึ้นมาบนนู้น เพื่อที่จะมาขึ้นสะพานตรงนี้นั่นเอง ที่ปลายสะพานปลายอุโมงค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเย้ เดินทางโคตรไกลเลยดูดิตั้งแต่ฝั่งสะพานตรงนู้นน่ะ เดินอ้อมมาจนถึงตรงนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเราจะกลับเราต้องเดินกลับทางนั้น ไม่ต้องกลัว เพราะมี station รถไฟอยู่ตรงนั้นนั่นเอง นี่จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมาก เรานั่งตรงนี้ใช่ไหมเราก็ถ่ายยิงเอาไปปิ้วยิงทะลุไปปิ้วสวยมาก แต่ว่าเราไม่มีแบบนะครับวันนี้ผมผมไม่ขอเล่าเกี่ยวกับประวัตินะ เพราะว่าวันนี้นะฮะผมแค่จะมาดูอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นที่ที่ถ้ามาถ่ายรูปมาเดินเล่น มาดู Opera House อีกมุมมองหนึ่งตรงนี้คือเป็นจุดที่โอเคมากๆครับผม แบตผมจะหมดแล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมมาดูสะพานว่าสะพาน Harbour Bridge เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีบรรยากาศมีสภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ถือว่าพามาชมซิดนีย์ในอีกสถานที่หนึ่งแล้วกัน ก็เป็นว่าท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆคนไหนชอบคลิปผม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วผมก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม <laughs> ทำอย่างกับว่าคน sub เยอะก็เตรียมไว้ก่อนฝึกไว้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปทำคลิปไปเรื่อยๆ ก็เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะกันนะครับผมคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย <laughs>